มาออกกำลังกายพี่น้อง ยายยอมาหัดเล่นอันฮูลาฮุป หยังก็ฮูลาฮุปหรือหยังเอิ้น หยังเอิ้นฮูลาฮุปเนาะ <laughs> มาเป็นกำลังใจยายยอเด้อ บ่เคยเล่นจักเทื่อเด้อเนี่ย ลองเบิ่ง ลองหัดเบิ่ง ได้บ่ สิได้บ่ เอา <laughs> สิได้บ่พี่น้อง สิได้บ่ บ่เคยเล่นจักเทื่อเนี่ย ก็มาหัด อยากอันเฮ็ดนะ อยากออกกำลังกายนะ อยากจะมาหัดเล่นเนี่ย หัดเล่น <laughs> โอ้ย สิได้บ่เนาะ มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น ว่าจะยายยอเฮ็ดได้บ่ บ่เคยเล่นจักเทื่อ ก็ว่าออกกำลังกายจักหน่อยนึงสนุกว่า อยู่บ้านบ่ได้ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจะนั่งอยู่บ้านแล้วก็เดินกวาดบ้านกวาดหยังจังซี่เนาะ กวาดถนนหนทาง บ่ได้ออกแบบนี้นะ ยายยอก็อยากลองเบิ่งมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเนาะจ้ะ เคยเล่นบ่ ผู้ใดเคยเล่นแน่ บอกเทคนิคยายยอแน่ว่าเฮ็ดเล่นจังใดจังสิอยู่ เอา บ่ได้เลย <laughs> เฮ็ดจังใดก็บ่อยู่พี่น้อง มันลงข้างล่างอย่างเดียวนะ เอาใจซอยยายยอแน่ เอา เอา พอได้ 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 เอา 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 เอวบ่ไป มันต้องอยู่เอวเนาะค่ะ มันต้องอยู่เอวพอดี นี่บ่อยู่เอว <laughs> เอา นี่ เอา สู้ สู้ เอา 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 <laughs> บ่ได้ บ่ได้ โอ้ ได้เหงื่อกันได้พี่น้องเนี่ย เหงื่อออกคือกันได้จ้ะ เฮาบ่เคยเล่น เฮาก็บ่ทันรู้จังหวะเนาะ ว่าเฮ็ดจังใด หมุนจังใดจังใด บ่ทันรู้จังหวะค่ะ <laughs> เอา จะได้บ่มื้อนี้ เอา จะได้บ่มื้อนี้ ยายยอจะได้บ่ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน มื้อนี้บ่ได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาใหม่ มาลุ้นเอาใหม่อีก เบิ่งมื้อนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มื้อแรกได้ส่ำนี้ เบิ่งก่อนว่ายายยอสิได้ส่ำใด สิได้เฮ็ดส่ำใด <laughs> มาลุ้นซอยกัน ลุ้นซอยกัน แบกแล้ว ปั่นแบกแล้ว โอ้ บ่เล่นง่ายๆ ไปเนาะ เห็นเขาเล่นคือเป็นแต่เล่นง่ายแท้ บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ง่ายเด้อ เฮ็ดจั่งซี้ง่ายกว่า เนี่ย แบบนี้ง่ายกว่า วอร์มร่างกาย วอร์มร่างกายก่อน วอร์มก่อน วอร์มก่อน เอาอีกรอบดิ เอาอีกรอบดิพี่น้อง พอได้มั่ง พอได้มั่ง อยู่เอวมั่ง อยู่เอวมั่งพี่น้อง เอามันสิลงแต่ข้างล่างแหม แม่เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ มันก็สิลงแต่ข้างล่างเนาะ ลงแต่ขานะ บ่อยู่เอว <laughs> เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> โบกมือแล้วบ่ได้หยังเลย เอามื้อนี้